สวัสดีทุกคน กับรายการครัวคุณต๋อย อ่า อ่าทุยน้ำฝรั่งทิ้งนะครับ ก็จะมาพูดถึงการไปมาของคุณ อิสเอ้ยขอเรียกว่าคุณแน็กแล้วกันนะครับ ผมจะมาเล่าจุดเริ่มต้น ที่ผมเดาเองนะครับ เออ ก็ฟังไปงั้นนะครับ เผื่อมันถูก มั้งนะ เออเออก็ไปดูกันเถอะครับ ไปดูกันเถอะเนาะ ก็เสียงผมอาจจะ ไม่ค่อยเต็มนะ ก็ ยังไม่หายจาก คุณแน็กนะครับ กว่าจะเป็นคุณอิสตูดิโอเดอะแอนิเมชั่นนะครับ ก็น่าจะผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเลยนะ อันนะ ตอนน่าจะประมาณป หกหรือมหนึ่งนะครับ ที่คุณอิสตูดิโอได้วาดรูป แข่งกับเพื่อน ไม่ใช่ผมล้อเล่นโอเคนะครับ คุณอิต้องมีฝีมืออย่างมากนะครับ ก็เขาน่าจะไม่ได้มีฝีมือตั้งแต่เด็ก เออ ใครจะไปเกิดแล้วมีฝีมือวะ เออ กูงงตัวเอง เออครับ ต่อนะครับ ก็คุณอิสตูดิโอต้องฝึกวาด ขยันนะครับ ครับ วาด วาดมังงะขายให้เพื่อน เก้าสิบห้า บาท ครับ อืม จุดเริ่มต้นอีก โอเคนะครับ คุณอิสตูดิโอตอนประมาณจะ ประมาณมหนึ่งมสองนะครับ มั้งนะ เขาน่าจะคิดไว้ว่าจะทำ YouTube และทำแอนิเมชันเป็นของตัวเองนะครับ จากมังงะที่ขายเพื่อนเก้าสิบห้าบาท แต่ไม่ได้ขายให้ใครเลย นะครับ ผมก็ ผมเดานะครับ คุณผู้ชมอย่า อย่าด่า อย่าดราม่านะครับ กูแค่พูดนะครับ อุ้ย กูเลยเหรอ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมนะครับ ผมคิด ผมแค่เล่าให้ทุกคนฟังนะครับ อ่า คุณอิสตูดิโอน่าจะทำนานนะครับ น่าจะประมาณ ทำช่องนะครับ เขาก็จะติดๆขัดๆหน่อย เอ้ย อะไรวะ นะครับ ตอนนั้นคุณอิด ไม่มีฝีมือแล้วเสียงเด็กโคตรๆนะครับ กูไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณอิดมหนึ่งหรือมสองหรือ หรืออนุบาลเลยครับ เสียงมันโคตรเด็กเลยครับไอ้เหี้ย นะครับ ตอนนั้นน่าคุณอิดน่าจะปห้านะครับ มั้งนะกูเดาไอ้เหี้ย ครับ ผมเดานะ ผม ตอนนั้นคุณอิดน่าจะน่าจะไม่ได้ คิดเหี้ยอะไรเลยนะครับ คุณอิดน่าจะแบบ
เฮ้ยกูจะ cast Minecraft ไอ้เหี้ยกูจะ cast Minecraft มันดัง
ครับแค่นั้นครับ
แล้วก็ Free Fire เหี้ยป่องป่องป่องหัวแตกไอ้สัตว์กูตึง
ครับประมาณนั้นนะครับ ผมก็ เอิ่มนี่เหี้ยอะไรครับ แล้วคุณเอกก็ได้ทำแอนิเมชันเป็นของตัวเองแล้วนะครับ สายสืบหนึ่ง อุ้ยกูกูปวดหัว อ่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันตอนถึง วันที่เท่าไหร่วะกูจำไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันที่แบบเป็นเลขนะ เป็นวันพุธวันศุกร์เหี้ยอะไรกูจำไม่ได้ น่าจะรอวัน รอวันที่ยี่สิบสี่มีนานะครับ เจอกันนะครับ ว่า ไลฟ์เปล่าวะ ถ้าไลฟ์เนี่ยกูไปกวนแน่